คุณธรรมเด่น เน้นวินัย ฝ่ายศึกษาพัฒนาตัวเอง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนบ้านโคกตา
ไล่กลิ่นเข้าใช้ที่ไร
โรงเรียนบ้านโคกตา สุขาดี มีความสุข
ไม่มีคราบสกปรก สุขภัณฑ์
สภาพห้องน้ำของเราถูกออกแบบมาอย่างดีเยี่ยม ทั้งสีเอ่ยทั้งกระเบื้องเอ่ยล้วนแล้วเพื่อให้ผู้ใช้เข้าห้องน้ำอย่างมีความสุข
สดชื่นผ่อนคลายล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำสบายใจ รู้สึกสดใส ไร้กังวล กระเบื้องเงางาม ไร้คราบราร่องยาแนวขาวสะอาดไร้คราบดำสุขภัณฑ์วาววับไร้คราบเหลืองใช้แล้วรู้สึก สะอาดปลอดภัยห้องน้ำสะอาด
โรงเรียนบ้านโคกตามีสุขภัณฑ์ โถส้วม
ไร้คราบ
โถปัสสาวะ และอ่างล้างมือ สะอาดอยู่ตลอดเวล่ำเวลา ใครเข้ามาก็อดจินตนาการไม่ได้เลยว่า เหมือนกำลังอยู่ในห้องน้ำของโรงแรม5 ดาวเลยครับ
น้ำสะอาดสุขใจทุกคน เหมือนเดินได้เข้าสวรรค์สดชื่นผ่อนคลายล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำสบายใจ รู้สึกสดใส ไร้กังวล
ระบบน้ำประปาที่จ่ายไปยังห้องน้ำทุกห้องของโรงเรียนบ้านโคกตา มีให้ใช้เพียงพอตลอดทั้งวันครับ
ห้องน้ำสะอาด
โรงเรียนบ้านโคกตา ห้องน้ำของเรามีไฟที่สว่างมาก แม้กระทั่งมดตัวสีดำขนาดเล็ก ก็ยังเห็นได้ชัดเลยครับ โรงเรียนบ้านโคกตา ยินดีต้อนรับทุกท่าน และพร้อมให้บริการสุขาดีมีความสุขขอบคุณครับ
สดชื่นผ่อนคลายล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำสบายใจ รู้สึกสด